มีเรื่องให้ลุ้นให้สืบในแต่ละตอนที่ออกอากาศจริงๆสำหรับสืบลับหมอระบาดทางช่องสามของผู้จัดคนเก่งอ้อมพิยดาอัครเสรณีค่ายเมจิกอีฟวันเอนเตอร์เทนเมนต์นอกจากแฟนๆจะได้สนุกกับเรื่องราวของตัวละครยังได้ดูทำงานของหมอระบาดวิทยาที่ละครต้องการสื่อให้เห็นกลุ่มคนที่ปิดทองหลังพระนั้นมีอยู่จริงแต่สำหรับ อี พี ศูนย์จุดแปด นี้ขอเบรกเรื่องการตามสืบหาเปลี่ยนมาเสิร์ฟความหวานกันหน่อยกับจูบแรกระหว่างหมอขุนเขา ณเดชน์ คูกิมิยะ กับเจนจิรา คิมเบอร์ลี่แอนโวนเทมัสที่ทุกคนรอคอยก็มาถึงแล้วเป็นฉากหมอขุนเขา ณเดชน์รู้สึกเป็นห่วงเจนจิรา คิมเบอร์ลี่ หลังถูกชายชุดดำตามฆ่าปิดปากเพื่อไม่ให้ตีแผ่ข่าวเรื่องสารไคโรเนียม หมอขุนเขาเลยขอนอนเป็นเพื่อนเจนจิราเพื่อให้อุ่นใจฉากนี้คิมเบอร์ลี่มาในชุดนอนตัวการ์ตูนสีม่วง ส่วนณเดชน์ต้องใส่ชุดเสื้อกล้ามและกางเกงสีชมพูที่สาวคิมเป็นคนจัดให้ ขนาดชุดยังหวานขนาดนี้ ไม่ต้องสืบเลยว่าฉากนี้จะหวานเจี๊ยบขนาดไหน หลังจากผู้กำกับการให้ทั้งคู่ซักซ้อมตอนคว้าตัวเข้ากอดก่อนลื่นล้มทับกันอยู่นานสองนาน จนได้ท่าที่พอใจ ก็เริ่มถ่ายจริงคิมเบอร์ลี่จัดเตรียมหมอนและผ้าห่มเพื่อมาให้ณเดชน์ แต่ด้วยความที่ห้องมีของวางเกลื่อนพื้นทำให้คิมเบอร์ลี่ไปเหยียบเข้าที่ถุง ทำให้เสียหลักลื่นล้มทันทีณเดชน์ที่กำลังเดินมาหาพอดีเลยรีบเข้าไปคว้าตัวคิมเบอร์ลี่เอาไว้ จนทั้งคู่ล้มทับและจุ๊บปากกันเป็นครั้งแรกแบบเต็มๆทำเอาทั้งคู่ stun ไปอยู่วูบหนึ่ง ก่อนที่ณเดชน์จะตั้งสติได้บอกให้คิมเบอร์ลี่ลุกขึ้นนั่งก่อน ทำเอาคิมเบอร์ลี่แอบเขินเล็กน้อยก่อนจะวิ่งเข้าห้องไปยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ทันที บอกเลยว่าฉากนี้สาว ญาญ่า ห้ามพลาดเด็ดขาด เพราะหลังจาก อี พี แปด จะเริ่มมีฉากสวีทหวานขึ้นเรื่อยๆ รอนับได้เลยว่าจะมี จูบ ทั้งหมดกี่ครั้ง อีอีรอชมความน่ารักแบบฟินๆของคู่ คิมเบอร์ลี่ณเดชน์ ฉากนี้ได้ในละคร สืบลับหมอระบาด ด็อกเตอร์ดีเทคทีฟ คืนวันอังคารที่วันที่ สิบสอง กันยายน เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที ทางช่อง สาม ดูทีวีกด สามสิบสาม ดูมือถือกด สาม plus